สวัสดีเด้อจ้า เอื้อยตุ๊กตาพาฝันจ้า พ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ มาค่ะ คลิปนี้เอื้อยนภาเอ็ดเตอ นี่ค่ะ มา คลิปนี้ก็คลิปประจำเฮือนเนาะค่ะเนาะ คลิปประจำเฮือนของเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน ก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า กาแฟดำ ควันตุ๊ดๆ อยู่แล้วค่ะ ฮ้อนๆ ต้มใหม่ๆ มาเด้อจ้า มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน เอาดอกไม้ พันอยากให้สวยงาม พันล่วงมาเอ็ดเตอ อันนี้ก็ใส่แบบนี้ก็ดูสดชื่นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศแห่งอันมืดๆ ขมุมขมัวอยู่อันข้างนอกค่ะ มาค่ะ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยตุ๊กตาค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า เอื้อยนภาฮ้องเด้อ เพิ่นน่ะมาฮ้องน้องเอื้อยก็มาเด้อ ออกกำลังกายกล่องเสียงค่ะ ณ บรรยากาศที่ว่าอันฝนตกข้างนอก มาเด้อ พร้อมแล้วบ่ อันบ้านเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า มาค่ะ วันนี้ก็เอื้อยก็สิพาฮูบกาแฟดำค่ะ ฮูบกาแฟดำก็ระวังนะคะ เพราะว่ามันฮ้อน มันก็ต้องอันระวังจะนอนลวกปากหรือปากพองนะคะ มา แบบสบายๆ เนาะค่ะ ง่ายๆ ค่อยๆ ไป ฮ่า โอ้ มีแฮงเด้อจ้ะ อากาศหนาวๆ ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ อันดื่มเครื่องอุ่น อันอุ่นๆ มีแฮง มีแฮงท้องจ้ะ บัดนี้ก็ค่อยๆ จิบไปบ่ค่ะ เอื้อยก็หันเบี้ยวๆ เด้อค่ะเด้อ ค่ะ หันข้างนี้เต็ม เพราะว่าอันเป็นสิวยังบ่เซาเนาะค่ะเนาะ มันแดงๆ อยู่ เอื้อยก็เลยเอาแบบนี้บ่ค่ะนี่ นี่ เบิ่ง นี่ ขาค่อยห่างจักหน่อยเบิ่งดู เออ หันนี่ซะพอดีค่ะ มา กาแฟก็หอมเนาะค่ะเนาะ มาคุยเรื่องเตอเนาะมื้อนี้ คุยเรื่องฝนตกบ่ ฝนตกมื้อเช้านี่ค่ะ ก็บ่แม่นมื้อเช้าดอก เอื้อยว่ามันก็ประมาณค่อนคืนมาแล้วล่ะ เพิ่นสิตกหมดมื้อมื้อนี้หั้น เห็นแฟนเอื้อยเพิ่นบอกดอกค่ะ เอื้อยบ่ได้เช็คอันกรมอุตุ แฟนเอื้อยเพิ่นอ่านหนังสือพิมพ์คู่มื้อ หนังสือพิมพ์มันสิมีฮอดวันจันทร์ ฮอดวันเสาร์ วันเสาร์สิเป็นอันเล่มหนาๆ เด้ แต่ข้าเพิ่นน่ะอ่านออนไลน์ก็ได้ แต่ว่าเพิ่นว่า โอ้ย บ่คัก เพิ่นว่าหั่น อ่านอันธรรมชาตินี่ล่ะ มันจั่งได้อันนั้น เพิ่นก็เลยอัน ถ้าน่ะออนไลน์ก็เพิ่นก็บ่มาส่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็หื้อเฮาอ่านนำอันมือถือ นำอันเครื่องอันคอมพิวเตอร์เฮาแม่นบ่ แล็ปท็อป อันพวกนี้ แท็บเล็ต พวกนี้ค่ะ ก็เพิ่นก็เลยบอกว่า โอ้ ยังบ่ถึงขนาดนั้น เพิ่นบอก เพราะว่าถ้าเพิ่นอ่านเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิเอาไปส่งผู้เฒ่าค่ะ เพิ่นก็เลยบ่เอานำอ่านนำคอมพิวเตอร์ เพิ่นบอกว่าถ้าหั้นก็บ่ได้ไปส่งผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นท่าอ่านอยู่เด้ค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นสินของเพิ่นว่าอัน ถ้าแฟนเอื้อยอ่านแล้ว สมมุติว่ามื้อนี้อ่านแล้วซี้นี่ค่ะเนาะ ก็มื้ออื่นเช้าค่ะ มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็ไปส่ง ก็ไปหยอดใส่นำอันหม่องที่เส่ออันเมลเพิ่น เพิ่นก็ลงมาเอา ทำมาเป็นหลายๆ ปีแล้วค่ะ เป็นสิบๆ ปีแล้ว ถ้าเฮาน่ะบอกว่าเฮาน่ะมาใส่อัน ใส่ที่ว่าอ่านในอันมือถือหรือแท็บเล็ตหรือว่าคอมนี่ เพิ่นก็บ่ติดอกค่ะเนาะ ผู้เฒ่าวัย 90 กว่าแล้ว เพิ่นก็บ่สินว่าหั่นไป เพิ่นก็เล่นได้เด้อค่ะ ที่เอื้อยเว้า เพิ่นเล่น เพิ่นยิน แต่ว่าเพิ่นบ่สิน เพิ่นก็สินแบบที่ว่าเปิดหนังสือพิมพ์อ่านซี้ค่ะ ก็เลยอัน เอื้อยว่า เออ ก็แล้วแต่ ก็ได้บุญนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าซื้ออ่านทางอันออนไลน์ หรือว่าซื้ออ่านทางที่เพิ่นมาส่ง ก็คือบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ตอนเช้าๆ ก็เป็นช่วงเวลาของเอื้อยตุ๊กตากับแฟนก็ต้มกาแฟ ลางเทื่อก็คุยกันแด่ ลางเทื่อก็บ่ได้คุย ลางเทื่อก็นั่งซื่อๆ กินกาแฟ เผลอกินมันแล้วก็แล้วซี้ค่ะ แต่ว่าถ้ามีเตอก็ลางเทื่อเพิ่นก็เว้าให้ฟังซี้นี่ เอื้อยก็ฟังนำ ลางเทื่อเอื้อยก็เปิดเบิ่ง ถ้าว่าเพิ่นบ่อยู่ เอื้อยก็เอาหนังสือพิมพ์มาเปิดเบิ่ง แต่ว่าเอื้อยบ่ได้อ่านหมดดอกค่ะ เพราะว่าเอื้อย เอื้อยบ่ได้อ่านเพราะว่าโตหนังสือมันน้อย เอื้อยต้องใช้อันแว่น แว่นที่เอื้อยเส่อนี่ก็อ่านได้ค่ะ บ่อ่านไปจัก 15 นาทีแล้วสิมันสิเป็นมัวๆ เอื้อยก็เลยบ่ค่อยได้อ่าน แต่เอื้อยก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้โตมาเพิ่นน้อย เพราะว่าอันมันก็เลยเป็นอันแบบมันบ่ค่อยเห็น มันเลือนๆ ซิ เอื้อยก็เลยเซา พากินกาแฟดำ เพราะว่าพาฮ้องแล้วเนาะค่ะเนาะ จากเรื่องอันฝนตกมาเป็นอ่านหนังสือพิมพ์ มันเหิงแล้วเด้อค่ะสุเจ้า เซาๆ บัดนี้มันนะ อัน เอ้า ส่ำนี้เราค่อยเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเอื้อยค่ะ